สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็จะมาแนะนำนะคะสินค้าของ Dr. Green หลังจากที่เราฟังเครื่องแก้ไฟตกกันไปเยอะแล้วนะคะ หรือว่าเครื่องกรองน้ำนะคะของ Dr. Green นะคะ ตอนนี้เนี่ยใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เรื่อยๆนะคะ มาวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเกี่ยวกับโซล่ากันบ้างนะคะอินเวอร์เตอร์นะคะสำหรับใครที่ตอนนี้เนี่ยอยากที่จะประหยัดไฟสำรองไฟใช้ไฟฟรีนะคะ มีแผงแล้วแต่ยังไม่มีเป็นอินเวอร์เตอร์นะคะ แนะนำว่าต้องมาที่ Dr. Green นะคะ เพราะของเราเนี่ยมีหลายรุ่นให้เลือกด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้ที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่น STATCON นะคะ ห้า KVA สี่สิบแปด โวลต์นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ เอ็ม พี พี ที ด้วยนะคะ ผลิตไฟจากโซล่าได้สูงสุดนะคะ เรียกได้ว่าทุกอณูแสงเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีการปรับและตั้งค่านะคะได้ถึง ห้า แบบด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็ได้รับเป็นมาตรฐานโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก ไอ เอส โอ นะคะ หรือว่ามาตรฐาน ซี อี นะคะ แล้วก็เป็นมาตรฐานเกี่ยวกับโซล่านะคะ ก็จะได้รับรับรองได้เลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยใช้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะรองรับแบตเตอรี่ได้หลากหลายนะคะ แล้วก็รองรับไฟจากโซล่านะคะ ได้สูงสุดนะคะ มีระบบป้องกันนะคะ มากถึง สิบห้า การป้องกันนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นพวกระบบ Monitoring นะคะ เหมาะแก่การใช้งานในยุค ห้าจี อีกด้วยนะคะ ใครที่ตอนนี้สนใจนะคะ ต้องไม่พลาดนะคะ กับตัว STATCON นะคะ ห้า KVA สี่สิบแปด โวลต์ตัวนี้นะคะ เพราะว่าสำรองไฟไว้ใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็ผลิตไฟได้สูงสุดนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ตอนนี้อย่างที่เดียบอกไปนะคะ มีแผงแล้วแต่ยังขาดอินเวอร์เตอร์เนี่ยแนะนำนะคะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็เป็นการรีวิวนะคะ จากลูกค้าที่สั่งซื้อไปนะคะ ไม่ว่าจะใช้กับ บ้านนะคะทั้งหลังหรือว่าจะใช้เกี่ยวกับธุรกิจนะคะขุดบิตคอยน์นะคะ หรือจะใช้ในการทำงานนะคะ อยากที่จะประหยัดไฟนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูรายละเอียดนะคะ เยอะๆเลยก็ของเรามีรีวิวในพวก YouTube นะคะ Doctor Green Channel ก็เข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังได้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะสั่งอยากจะซื้อนะคะ ดูรีวิวของ Doctor Green เนี่ยมานานแล้วนะคะ สามารถที่สั่งซื้อผ่านทาง ไม่ว่าจะเป็น Shopee นะคะ Lazada ใน ไลน์ Shop นะคะ สามารถที่จะสั่งได้หรือโทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะ เพราะของเราเนี่ยอินเวอร์เตอร์ก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป็นอินเวอร์เตอร์นะคะ STATCON ห้า KVA สี่สิบแปด โวลต์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ